หน่วยห้องปฏิบัติการวิจัยกลาง คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ให้บริการเครื่องมือวิเคราะห์วิทยาศาสตร์ขั้นสูงที่ทันสมัย แม่นยำและถูกต้อง ให้แก่นักวิจัยทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมทั้งนักเรียนและนักศึกษา รวมไปถึงผู้ประกอบการ ทางหน่วยห้องปฏิบัติการวิจัยกลาง ให้ความสำคัญกับคุณภาพการให้บริการ ความรวดเร็ว และส่งมอบรายงานผลการวิเคราะห์ตรงเวลา อีกทั้งผู้ใช้บริการสามารถจัดส่งตัวอย่างได้ด้วยตนเอง หรือขนส่งทางไปรษณีย์หรือเอกชน โดยมีการให้บริการตรวจวิเคราะห์ดังนี้ หนึ่ง การตรวจวิเคราะห์ทางเคมี ในตัวอย่าง สมุนไพร อาหาร เครื่องสำอาง และตัวอย่างเลือด ได้แก่ ตรวจวิเคราะห์หามวลโมเลกุลและสารประกอบอินทรีย์ Analytical Molecular Mass and Organic Compounds ด้วยเครื่อง Gas Chromatography Triple Quadrupole Spectrometer หรือ จี ซี เอ็ม เอส และ เอ็ม เอส เช่น วิเคราะห์สารกลุ่มน้ำมันหอมระเหย ยาฆ่าแมลง สารเสพติด และสารในกัญชา ตรวจวิเคราะห์แยกสารและวิเคราะห์สารประกอบ Separation and Analysis Compounds ด้วยเครื่อง Gas Chromatography หรือ จี ซี และ High Performance Liquid Chromatography หรือ เอช พี แอล ซี เช่น การวิเคราะห์หาชนิดและปริมาณของสารในกลุ่มฟีนอลิก ฟลาโวนอยด์ แอนโทไซยานิน และวิตามินต่างๆ ตรวจวิเคราะห์หาปริมาณธาตุด้วยเครื่อง Atomic Absorption Spectrophotometer หรือ เอ เอ เอส และ Mercury Analyzer เช่น การวิเคราะห์ปริมาณเกลือแร่และโลหะหนัก และ สอง ตรวจวิเคราะห์ด้านชีวโมเลกุล Biomolecular Analysis ด้วยเครื่อง Real Time พี ซี อาร์ เช่น ตรวจวิเคราะห์การแสดงออกของยีน การแสดงออกของไมโคร อาร์ เอ็น เอ การตรวจหาเชื้อก่อโรค ใช้ในการเพิ่มจำนวนของยีนดื้อยา เพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงของลำดับสารพันธุกรรม และเครื่อง โฟลไซโตมิเตอร์ ใช้วัดขนาดหรือแยกชนิดของเซลล์ ตรวจวิเคราะห์การแสดงออกของโมเลกุลบนผิวเซลล์ ตรวจวิเคราะห์การเกิดอะพอพโทซิส ตรวจวิเคราะห์เซลล์ไซเคิล ในทางการแพทย์ใช้นับจำนวนเซลล์มะเร็ง เซลล์ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ซึ่งผู้ที่สนใจจะใช้บริการตรวจวิเคราะห์ สามารถติดต่อหน่วยห้องปฏิบัติการวิจัยกลางได้หลายช่องทาง ได้แก่โทรศัพท์ ศูนย์สอง เก้าสองหก เก้าแปดสองศูนย์ หรือ ศูนย์สอง เก้าสองหก เก้าแปดสามศูนย์ และ Email lebmedtu at gmail dot com.